จ้านี่ก็จะเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนา แนวทางของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าลาวพัฒนา เมื่อวันที่สี่ค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นเข้าเต็มๆเนาะเจ็ดห้าแบบบ่ได้กลับเลยค่ะพี่น้อง ตัววิ่งเจ็ดเนาะ เข้ายังสวยงามค่ะ มีผู้ใดได้นำเพิ่นบ่น้อผู้ใดโชคดีมันมานเนาะ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน ดีใจนำค่ะผู้ใดมานกับเลขลับนางฟ้าเนาะ เพิ่นเข้าเต็มๆเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะอันนี้คือประวัติเพิ่นเนาะวันที่สี่ เฮามาติดตามวันที่หกกันค่ะเป็นของวันนี้เนาะ เป็นของมื้อนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันพุธเนาะ เลขลับนางฟ้า เพิ่นให้มาวางทางช่องเจตาพารวยแล้วค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่เอามาวางแนวทางทางช่อง กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ แล้วก็กราบบุญ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามา ติดตามมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ให้เนาะเป็นกำลังใจ ให้เจตาเนาะค่ะ มาไปเบิ่งแนวทางของเลขลับนางฟ้าเพิ่นค่ะ วิ่งลูดก็จะมีเก้ากับสองเนาะ สองตัวหกหาง เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดค่ะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าสองสอง สามตัวสี่หางค่ะ เก้าสองหกเก้าสองเจ็ดเก้าสองแปดเก้าเก้าสองเนาะค่ะ ไปไม่เนาะค่ะพี่น้องมือแรงลาวพัฒนา มือไม่เอาไม่มันมานปังปังเฮ่งเฮ่งกันเนาะพี่น้อง สองทุ่มครึ่งเนาะ สำหรับวันนี้เนาะค่ะ เอามาเบิ่งของ เซียนอีกต่อไปค่ะ มาเบิ่งอีกต่อไปเนาะ เจตาเอามาบ้าง จะเป็นของชอ ชัยชอเชษชัยสนอ ชอเชษชัยให้มาแล้วค่ะ วันวันที่สี่นี่ ของเพิ่นกับเขาตะโตวิ่งเด้อค่ะ เขาแปดเนาะ วันที่สี่ประวัติของเพิ่นค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งกัน วันที่สี่เนาะ เขาสองตัวเขาตัวหนึ่ง ถือว่าดีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง คันผู้ใดโชคได้หมาน สายวิ่งรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัวเบิ้ลตัวรูดเนาะ ของ ชอเชษชัยเพิ่นมาเบิ่งวันที่หก ตามกันต่อค่ะของวันที่หก ชอเชษชัย แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยเนาะค่ะที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจตาเนาะ กราบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วิ่งรูดของชอเชษชัยเพิ่นให้มากะศูนย์กับสองเนาะค่ะ สองตัว หกหาง ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองหกสองเจ็ดสองแปดค่ะ เบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์สองสอง ศูนย์ สี่ตัวเนาะ สี่ตัวหกหางเนาะค่ะโอ้ยคอเนาะพี่น้องบ่ชัดเจนเสียงบ่ใสขอโทษขออภัยหลายๆ สามตัวสี่หางค่ะ ศูนย์หกสอง หกเจ็ดสองหกแปดสองศูนย์ศูนย์สองค่ะ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอชอบของผู้ใดจัดของผู้นั้นค่ะ นะพี่น้อง มาเบิ่งของ มาดามคำนวณต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของ มาดามคำนวณ วันที่สี่ของมาดามคำนวณเพิ่นกะ เข้าตัวตัววิ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งรูดเนาะ เข้าไปหาเนาะค่ะ มาดามคำนวณเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจตาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องทั้งใหม่ทั้งเก่าละเบิ่งใส่กันเนาะเบิ่งประวัติของเพิ่น มาดามคำนวณ เลขเพิ่นก็ ปังดีอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าดีเดินดีอยู่เนาะของมาดามคำนวณอย่าลืมตัววิ่งรูดของเพิ่นเด้อค่ะตัวเบิ้ลเนาะ นี่เป็นของวันที่สี่เนาะ เอามาตามต่อค่ะพี่น้อง ตามตัวใหม่ของวันที่หกเนาะ ของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ตามต่อ ของมาดามคำนวณลาวพัฒนาเนาะ วิ่งรูดสี่กับเก้า สองตัวหกหางสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองค่ะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะ เบิ้ลเพิ่นก็จะมีสี่สี่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวสี่หาง สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสองสี่เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งค่ะโอ้ยขอโทษ สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสองสี่สี่เจ็ดค่ะ ตามกันต่อมือแรงสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้องถ้าบ่แคปกะ เขียนไว้เนาะ เลขของมาดามคำนวณเพิ่น ต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มวันที่สี่ประวัติที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะขอโทษขออภัยแทนเซียนหนุ่มถ้าเลขเพิ่นหลุดเนาะของวันที่สี่บ่เป็นหยังเนาะค่ะตามกันต่อไปใหม่ต่อให้กำลังแรงใจกันต่อเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ต่อไป เบิ่งอันใหม่มือใหม่ค่ะ แนวทางใหม่ของเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่มลาวพัฒนาให้มาแล้วค่ะ วิ่งรูดก็จะมี ห้ากับหกเนาะ ของเซียนหนุ่มห้ากับหกค่ะวิ่งรูดสองตัวหกหางห้าสามห้าสี่ห้าหก หกสามหกสี่หกเจ็ดค่ะ เบิ้ลก็จะมี ห้าห้าหกหก สามตัวสี่หางเนาะ ห้าหกสามห้าหกสี่ห้าหกเจ็ดห้าห้าหกค่ะ ตัวเน้นตัวจอสองตัวเพิ่นก็จะมีห้าสามค่ะ ที่อยู่ในนี่เนาะ สีแดง ที่เฮ็ดเขียนกรอบใบให้เนาะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นละกัน ห้าสามห้าหกหกสามหกเจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเซียนหนุ่มเพิ่น มีหางเดียวเด้อค่ะ ห้าหกเนาะ ห้าหกสาม หางเดียวค่ะเพิ่นให้มา กราบคุณขอบกราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่เอามาวางแนวทาง เนาะ เจตากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่เอามาวางทางช่องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีมื้อแลงสองทุ่มครึ่งค่ะ ไปเที่ยวลาวพัฒนากัน ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆเนาะโศกๆมันๆกันเนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ